ต่อไปขอเชิญท่านมนเทียนบุญตันขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมนเทียนบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ขอบพระคุณ รัฐบาล ขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ได้ช่วยทำให้การควบคุม การระบาดของ โรค ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของประเทศไทยนั้นเป็นไปด้วยดีนะครับแม้ว่า เราอาจจะเริ่มต้น take action ช้าไปนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อคนไทยร่วมมือร่วมใจกันแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะควบคุม การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานผลของการที่มีโรคระบาดในครั้งนี้เนี่ยมันได้ก่อให้เกิด ปัญหาผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรากำลังพูดในวันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม รัฐบาลโดยความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วนสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้ เพราะเรามีระบบสาธารณสุขที่ดี เพราะเรามีระบบสุขภาพที่ดี และเพราะเราตัดสินใจ ในระยะเวลาที่ไม่ช้าจนเกินไป ท่านประธานที่เคารพครับอย่างไรก็ตามการแก้ปัญหา ทางเศรษฐกิจและสังคมที่กำลัง ใช้เครื่องมือพิเศษที่เราเรียกว่าพระราชกำหนด ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้ท่านนายกก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่ามันเป็นสถานการณ์พิเศษ จนไม่สามารถที่จะใช้ระบบงบประมาณปกติได้นั้นเนี่ย ทำให้เราต้องมีวันนี้ หลายท่านพูดถึงภาพรวม จริงๆผมก็อยากพูดภาพรวมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเองนั้น เป็นคนพิการคนเดียวในสภาแห่งนี้นะครับก็จะขอนำเอาประเด็นที่ สะท้อนจากคนพิการแต่ไม่ใช่ประเด็นเฉพาะกลุ่มคนพิการมาพูด ประการแรก สิ่งที่รัฐบาลทำไปแล้วและมีความเชื่อมโยงกับ พระราชกำหนด อย่างน้อยที่สุดก็ฉบับที่1และฉบับที่2ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา ปัญหาเร่งด่วนที่เกิดขึ้นจาก โควิด -19 ซึ่งรัฐบาลใช้วิธีการ เหมือนเดิมเหมือนในอดีตที่รัฐบาลทำมานะครับก็คือใช้วิธีการลงทะเบียน ผมได้อภิปรายไปหลายครั้งแล้วว่าวิธีการลงทะเบียนของรัฐบาลนั้นสะท้อนให้เห็นถึงปรัชญาการคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติ และคัดคนที่ไม่มีคุณสมบัติออกไป นะวิธีการนี้ใช้ได้ ในบางเรื่อง ในบางเหตุการณ์ครับ เป็นวิธีการแบบ selective อย่างไรก็ตามเมื่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสทั่วหน้า รัฐบาลน่าจะได้ ใช้วิธีการ ที่เราเรียกว่าเป็น inclusive คือตั้งเป้าว่า เราจะแก้ปัญหา ประชาชนไปด้วยกัน คือให้ประชาชนได้รับประโยชน์ทั่วหน้า จริงๆผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรี มีเรื่องนี้อยู่ในใจนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการกระบวนการที่ท่านเลือกใช้น่ะมันเป็นวิธีการ selective และผลของการใช้วิธีการคัดเลือก พูดง่ายๆว่าแพ้คัดออกนี่แหละฮะมันทำให้หลายคนไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการช่วยเหลือ หรือเข้าถึงก็ ไม่สะท้อนปรัชญา นะฮะ ที่มาจากรัฐธรรมนูญ ว่าในเรื่องของแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา 75 คือมันไม่ทั่วถึงมันไม่เป็นธรรมและมันไม่ยั่งยืน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำไปคือท่านอาจจะคิดไม่ถึงหรอกครับ ผลก็คือว่าท่านต้องมาไล่เก็บตก ผลก็คือว่าต้องมีพี่น้องประชาชนไปพบกันที่หน้ากระทรวงการคลัง และท่านก็ต้องค่อยๆถอยค่อยๆแง้มประตูให้มันกว้างออกทีละนิดทีละนิด จนเหลือ เก็บตกงวดล่าสุดก็คือกลุ่มเปราะบาง13ล้านคน ผมถามว่า กระบวนการช่วยเหลือดังกล่าวเหล่านี้เนี่ย พี่น้องคนพิการผมอยู่ตรงไหน ผมจะชี้แจงนะครับว่า เดิมทีเนี่ย เราเองก็ไม่ทราบหรอกครับว่า อานิสงส์อันเกิดจากพรก.จะมาถึงคนพิการเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มภาคประชาสังคมของคนพิการทั้งหลายทั้งปวงก็พยายามที่จะผลักดันผ่านกลไกที่มีอยู่ จนกระทั่ง คณะกรรมการระดับชาติคือคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มีมติตั้งแต่30มีนาช่วยเหลือคนพิการไป ตั้ง4ข้อ ผมจะไม่พูดซ้ำเพราะได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าใช้เวลาร่วม2เดือนครับกว่ามติ กรรมการคนพิการระดับชาติเนี่ยจะเริ่มมีผล เห็นไหมครับว่า มันมีปัญหาในเรื่องของการ ความล่าช้าในระบบราชการซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง ส่วนความช่วยเหลืออื่นๆที่ทำให้เกิด การแก้ปัญหา ต่อสู้กับภัยร้ายจากโรคระบาดนั้น ส่วนใหญ่แล้วองค์กรภาคประชาสังคมต้องลุกขึ้นมาสู้เองครับ ขอบริจาค นะพี่น้องประชาชนก็ช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย คนพิการไทยนี่ทรหดอดทนน่าดูนะฮะ ต้องลุกขึ้นมาดิ้นรน นะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลครับที่ ในกระบวนการ ขั้นสุดท้ายที่ท่านใช้ กระบวนการเก็บกวาด นะท่านยัง แบ่งส่วนไปให้กับบุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ดีคนพิการก็ดีเด็กแรกเกิดก็ดีคนละ1,000 บาท3 เดือน ส่วนกระบวนการ 5,000 ไม่ต้องพูดถึงครับ หายหกตกหล่นไปเยอะนะครับ เราได้รับการแจ้งมาอย่างไม่เป็นทางการว่า คนพิการที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระได้รับการเยียวยา ผ่านกระบวนการ 5,000 เนี่ยประมาณ 300,000 คนเศษ ถ้าดูถึงเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต่ำนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าคนพิการส่วนใหญ่ประกอบอาชีพนอกระบบการจ้างงานปกติ อันนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนถึง ปัญหาในการจ้างงานจริงๆนะครับ แล้วเรายังมีมาตรการอื่นที่ ยังไม่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบี้ยความพิการที่ท่านก็ขึ้นแบบกระปิดกระปลอยอีกจาก800เป็น 1,000 เดิมทีท่านขึ้นให้เฉพาะคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พอร้องขอกลับไปอีกท่านก็เพิ่มเฉพาะเด็ก ตอนนี้ยังเหลืออีก800,000 คนฮะ ไม่ทราบว่าท่านจะขึ้นให้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยเอาเฉพาะภาพคนพิการเป็นตัวสะท้อนเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า หลักการแบบ selective เนี่ยมันใช้ไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปในภายภาคหน้าซึ่งก็จะมาถึงโหมดของการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมเนี่ย ผมจึงอยากแสดงความห่วงใยและอยากจะเสนอว่า ให้รัฐบาลตั้งสติให้ดีและหันมาใช้วิธีการ inclusive ให้มาก คำว่า inclusive ในที่นี้หมายถึงการมีส่วนร่วม ของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาสังคมก็คือประชาชนที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน การเข้าถึงกระบวนการการเข้าถึงการจัดสรรทรัพยากรการเข้าถึงบริการ ที่เป็นธรรม และก็ การได้รับการเสริมพลังเพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิผลอันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญ เราจะเห็นได้ว่า งบ 400,000 ล้านเนี่ยภายใต้พรก.กู้เงิน1 ล้านล้านบาทเนี่ยครม.อนุมัติแผนเบื้องต้นตั้งแต่12พฤษภา ได้ทราบข่าวมาอย่างไม่เป็นทางการว่า ภาคประชาสังคมได้รับแจ้ง ในการชี้แจงสภาพัฒน์เนี่ย วันที่25พฤษภาคม และยังกระซิบเบาๆอีกว่า ในบรรดา4แผนเนี่ย ภาคประชาสังคมซึ่งควรจะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในฐานะหุ้นส่วนการพัฒนาเนี่ย ถูกบอกกล่าวว่าเสนอได้เฉพาะแผนที่2ก็คือเรื่องของชุมชนท้องถิ่นเท่านั้น แผนอื่นไม่ต้องไปยุ่ง ปรากฏว่าเราลองไปดูในกระบวนการเสนอแผนเนี่ย เสนอได้เฉพาะหน่วยงานภาครัฐนะครับที่ท่านทั้งหลายที่ผมกำลังขึ้นมาพูดว่า ภาคประชาสังคมมีส่วนร่วมอย่างยิ่งในการช่วยรัฐ ควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ย พอไปถึงขั้นฟื้นฟูเนี่ยปรากฏว่า ภาคประชาสังคมหายไปไหนไม่ทราบ ทั้งกระบวนการในการช่วยคิดโครงการก็ดีกระบวนการตรวจสอบก็ดี นะแม้กระทั่งติดตามประเมินผลในขั้นท้ายที่สุดเนี่ยมันยังเป็นนามธรรมมากนะครับ ได้รับการบอกกล่าวว่าเสนอได้เฉพาะแผน2ในวันที่ 25ท่านประธานครับผมขออนุญาตขอเวลาอีกสักเล็กน้อยครับ อันเป็นหัวใจสำคัญนะ และจะต้องเสนอแผนเนี่ยต่อระดับจังหวัดเนี่ยภายใน5 มิถุนายน นะ สรุปแล้วก็คือท่านมี4แผน เอาเข้าจริงๆมีแต่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นที่จะเป็นเจ้าของแผน และท่านมีเวลาดำเนินการเสนอแผนเพื่อการอนุมัติเพียงไม่กี่วัน มันจะเป็นแผนที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลสะท้อนปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนพิการ2 ล้านคนของกระผมเนี่ยได้อย่างไร อันนี้ผมทราบนะครับว่าหน่วยงานภาครัฐ เสนอแผนไปล่วงหน้าแล้ว นะจำนวนเงินเนี่ยมีคนกระซิบมาว่า 1,500 ล้านบาท ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะว่าพี่น้องคนพิการได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ในฐานะภาคประชาสังคมเนี่ย เป็นได้แค่ผู้ให้ข้อมูล หรือเป็นผู้ใช้แรงงานที่จะ มาเป็นลูกมือให้กับหน่วยงานภาครัฐหรือจะเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาเหมือนที่พวกเราพยายามฝันกันมาโดยตลอดหรือไม่ ผมอยากจะเรียนนะครับว่าไม่ว่าจะมองไปที่ภาคส่วนใดกลุ่มเป้าหมายใดของประชาชนเนี่ย เนื่องจาก เงินก้อนนี้เป็นเงินพิเศษ ได้มาโดยวิธีพิเศษเป็นพระราชกำหนด จะต้องแก้ปัญหาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ในสถานการณ์พิเศษ โอกาสที่การตรวจสอบในระบบผ่านรัฐสภาโดยปกตินั้นเป็นไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเพื่อให้ รัฐบาลสามารถบรรลุเป้าหมายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของเราเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้พรก.1 ล้านล้านบาท นะครับส่วน SME นั้นเนี่ยก็เช่นกันนะครับ ที่ผม จะไม่ไปแตะมากก็คือเรื่องของการที่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไป ซื้อ ตราสารหนี้แล้วก็ หุ้นกู้อันนั้นผมไม่แตะนะครับหลายท่านคงพูดไปแล้วแล้วเป็นประเด็นเชิงเทคนิคมาก ผมเอาแค่2ฉบับแรกเนี่ย ผมอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับว่าขอให้ท่านได้ทบทวนวิธีคิด จาก ระบบของรัฐราชการเป็นผู้คิดให้จัดให้ แล้วประชาชนเป็นเพียงผู้รอรับประโยชน์ เป็นเพียงผู้รับการสงเคราะห์ หรือเป็นเพียงลูกหาบ เป็นเพียงผู้ใช้แรงงานเป็นเพียงลูกมือเนี่ย มาเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมครับ เอาง่ายๆเฉพาะพี่น้องคนพิการของผมเนี่ย มีส่วนร่วม ในการก่อร่างสร้างหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่ประสานงานผลักดันเชิงนโยบายตั้งแต่ให้กำเนิดหน่วยงานมาด้วยซ้ำไปเนี่ย แต่ตอนนี้ชักจะมองไม่เห็นแล้วว่า ประชาชนจะมีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนการพัฒนา ภายใต้พรก.นี้ได้อย่างไร ไม่มีความชัดเจนครับ ท่านจะช่วยขยายระยะเวลาในการนำเสนอแผนในการพิจารณาแผนสี่ด้านนี้ไปอีกสักเล็กน้อย ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสศึกษา ได้มีโอกาสเสนอแนะได้มีโอกาสติติง ได้ไหมครับ ท่านจะเปิดช่องทางให้กระบวนการในการตรวจสอบ ให้มันเป็นเนื้อเป็นหนังให้มีความเป็นรูปธรรมมากกว่า ที่บอกว่า กระบวนการองค์กรอิสระก็มีอยู่แล้วปปช.ก็มีอยู่แล้วสตง.ก็มีอยู่แล้วอันนั้นเป็นกระบวนการปกติครับ แต่กระบวนการที่พี่น้องเพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ในเมื่อมันเป็นพรก.มันตรวจสอบโดยวิธีปกติไม่ได้ และกว่ากระทรวงการคลังจะมารายงานต่อสภาเนี่ยมันก็สายไปแล้วเนี่ย กระบวนการตรวจสอบมันทำควบคู่ไปกับการปฏิบัติได้ไหมครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านได้รับข้อเสนอไปเมื่อวานแล้วท่านบอกว่ายินดีจะเอาไปปฏิบัติก็หวังว่ารัฐบาลทั้งองคาพยพ จะได้มองเห็นการมีส่วนร่วมของประชาชนของภาคประชาสังคม นะว่าเป็นการมีส่วนร่วม อย่างเต็มที่มีประสิทธิผล เป็นรูปธรรม ในฐานะหุ้นส่วนการพัฒนา เพื่อให้สังคมไทยเรานั้นเนี่ยเป็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันอย่างแท้จริง และเป็นสังคมที่เตรียมความพร้อม นะไปสู่สังคมที่เข้มแข็งแล้วก็จะรับมือกับ ชีวิตวิถีใหม่หรือความเป็นปกติใหม่ได้ โดยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับท่านมนเทียนบุญตัน